We won't be alone.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับรายการ Akira Gamer ที วี นะฮะ ก็อยู่กับเกม Battlefield สาม เหมือนเดิมครับ เออ เรามาต่อกันใน part ที่เท่าไหร่นะ ที่เก้าใช่ไหมฮะ <laughs> part ที่เก้า ด่านนี้ก็มีอะไรเนี่ย ตรงตึกแล้วทำไมเสียงมันกระตุก อืมฮึอ่า มาแล้วนะ
So you lost most of your unit in the valley against the Russians.
เออ แล้วก็มา อยู่กับ เจ้าหน้าที่ ซีไอ เอ หัวเกณฑ์สองคนนะฮะ
Who survived?
มาสอบสวนตัวนี้ตัวเรา
Montez and myself, Cole, some others.
อืม
Did Captain Cole get your guys killed?
What?
What
No.
Isn't that how you felt about it? Deep down? You know, in Bosnia, I lost four of my closest friends. Rocket attack. The guy that was on O P was sleeping.
Sleeping มันคืออะไร Sleeping
I was fucked up for six months. Thought about killing him.
up
We all talked about it.
อ้าว อะไร kill
I still think about how he failed us.
him ฆ่าใครสักคนนะฮะ
I feel sorry for you, but I feel more sorry for your buddies, because they never knew who you really were.
They would have understood.
Would you? Would you understand turning on your buddy?
หน้าตานี่แบบ
For the enemy?
The Russians weren't our enemies.
They killed your fucking friends!
Hold on, hold on. Now, at the same time you were in the field in Iran, we intercepted burst transmissions between Dima and his handlers in Kiev.
แม่งจะหาเรื่องอย่างเดียวไอ้นั่น
He was in Iran as well. Why was Dima in Iran with the Russians?
อืม ดีมาก อืม มาถึงอยู่ที่ไหนนะ โห เสียงดังมาก อืม โห น่าจะเป็นเสียง อ๋อ อยู่บนเครื่องบินแน่เลยฮะ ใส่ช่วย เครื่องช่วยหายใจ เออ เตรียมพร้อมที่จะโดดลงแล้วนะฮะ Set up ไหนดูดิ เออ ชุดแน่นไหม ไม่งั้นเดี๋ยวล้มไม่กลางมึงตายฮะ <laughs> ล้มไม่กลาง อืม เราต้องมาเปิดประตูก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอ้ยแสงแสบตาเสียงดังด้วย โอ้ยแหลกแหลก ไปเราจะลงไปแล้ว กด E นะฮะ ไป โอ้โหมันเท่จริงอย่างเงี้ย เราจะ โอ้โหแล้วมันสูงมากทำไมสูงอย่างนี้ มันน่าโดดมากฮะแต่ว่าเดี๋ยวอย่างเดียวลมไม่กลางตาย <laughs> ลมไม่กลางตายห่าจบเลย นี่อย่างเงี้ยเท่มากเลยนะเนี่ย มันน่าลองอย่างเงี้ยมันน่าลอง เอ้ยจะถึงพื้นแล้ว เอ้ากลางร่มดิ เอ้าทำไมเราไม่กลาง เออ เฮ้ย ชอ ถึงพื้นแล้วนะฮะแบบปลอดภัย <laughs> แม่งถล่มไม่กลางเนี่ยเมื่อกี้นี้ รู้เรื่องนะ ไปไปไป เราต้องไปจัดการใครสักคนหนึ่งนะฮะ
Блять, вражеский патруль. Мы должны их убрать, пока они никому не сообщили.
ต้องไปฆ่ามันนะ โอ้โอ้ทำไมกระตุกวะ
Уберем их, пока они не добрались до машины. Только дырками не заполняй ее.
อ่ะเราต้องฆ่าพวกนี้ก่อน รอมันนับถอยหลังฮะ เอาเลย เออ โอ้ เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรยิงวะลูกซองแน่เลย ไอ้พวกนี้ชอบเล่นลูกซองจังวะฮะ เอ้า <laughs> นี่ไงบูมากเป็นไงล่ะลูกซองแม่งโคตรจะแรง เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตายเลยนะสามที <laughs> โอ้ยต้องมาเอาใหม่กันเนี่ย อ๋อเริ่มตรงนี้นะแหม นึกว่าขึ้นไปเริ่มจากเครื่องบิน เริ่มจากเครื่องบินนี่ไม่ใช่เลยเอาใหม่เอาใหม่ แม่ง ผมเกลียดลูกซองก็เพราะอย่างนี้แหละแม่งเอ้ย คือลูกซองมันเป็นอะไรที่แรงมากนะฮะผมบอกให้เลย มันเป็นปืนกระจายนะฮะแบบเราต้องเก็บไปหานี่ก่อนนะไม่งั้นลูกซองลอยไปแน่ อ้าวเสียงลายเข้านะ
Один,
นี่ใช่ไหมลูกซองอ่ะใช่ไหมโอ้ปืนก็หมดเร็วจังวะให้กูได้ใช้นานๆเอาโอ้กระตุกให้ได้ใช้นานๆแบบเขาหน่อยเฮ้ยตายหมดยังวะเฮ้ยหมอบกดตัวอีโอ้ยระเบิดอ่าเราได้ปืนมาแล้วนะฮะแหมกล่องนี้ที่เราโยนลงมามันเป็นปืนนี่เองไอเราก็นึกว่าอะไรแหมไอตัวใช้ลูกซอง reload reload โอ้โอ้โอ้ยหลบหลังกล่องเว้ยไหนวะโอ้หมดดังทำไมผมมองไม่เห็นเลยวะทำไมรู้สึกว่าพอด่านหลังๆนี่แม่งเริ่มเสียงกระตุกนี่ไงหลังรถนี่เองมึงอืมอ้าวแล้วยิงโดนรถคันนี้ แม่งเอ้ยเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกถ้าขับไปเนี่ยมันจะขับไปจริงเหรอนั่นไงขับรถคันนี้ไปโอ้แล้วรถแม่งโดนยิงด้วยนะไหนดูดิรอยข้างในเห็นได้ ไหม
Посмотри, мы заперты кодом.
มองจากข้างในไม่เห็นนะ
Хорошо, мы можем их слышать.
Хорошая идея насчет машины. Давай следовать дороге. Последние спутники его изображения показали большую оживленность на вилле. У нас всего лишь тридцать минут, может даже меньше.
เออ สมมติเรา รอไปขับรถเอง
Знаешь, а если сразу поедем на виллу?
เออ ผมก็เพิ่งตื่นนะนี่มัน
Окна затемнены.
เก้าโมงจะสิบ
Они подумают, что мы патруль, сразу пропустят нас через ворота.
โมงนะ เออ
Не-не-не, не рассчитывай на это. Смотри, смешайся с конвоем. Мы проследуем за ними внутрь.
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบชนแม่
Молодец. Может быть, счастье на нашей стороне.
ขับ รถไง
До этого никогда не было.
มันพูดภาษารัสเซียกันนะฮะน่าจะใช่แต่ซับมันเป็นอังกฤษนะฮะ
The Americans are coming. They're near Gilad Valley. Get everyone back here now. We're leaving. Sir, the airspace is problematic. I'm aware of the situation. Just do what I say.
Отлично.
อืม
Он совершенно не догадывается, насколько мы, мы близко.
ตอน นี้ frame rate หล่นมาอย่างเยอะนะฮะด่านนี้ ท่าทางจะกิน frame rate
Все равно это будет впритык.
Нам нужно быть готовым ко всему.
โอ้
Кирилл будет первым. Я пойду вторым.
เดี๋ยวถ้าผม cast นี่ จบก
Дима, подстрахуй нас где нужно.
็ ผมอาจจะไป cast พวกเกมออนไลน์ธรรมดาเล่นนะฮะถ้า
Будь готов к изменению. Помни,
Battlefield สี่
труп, код и взять Гафарова живым.
ก็ยังไงก็รอไปก่อนนะผมต้อง
Но самое главное, это ядерный чемодан.
เดี๋ยวผมซื้อคอมใหม่ผม cast แน่นอนครับ
Бля.
Battlefield สี่
Стой так он на расстоянии.
อ่าถึงแล้ว
Давай, будем делать.
Готовься.
รถมันโดนยิงมามันไม่รู้หรอวะ
Ворота!
Ну что ты ждешь? Что ты ждешь? Давай, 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 ну.
อะไรต่อไปต่อไปต่อไป
Бля.
ฟัก <laughs> โห ถึงแล้ว เราต้องยิงพวกมันในพวกนี้ให้หมดนะ อืม มันทำ อะไรวะ
Вон, вон, белый пись, белый пись.
โอ๊ยโอ๊ย ทำไมเสียง มัน แบบ
Дима, они нас не пропустят.
เอ็กโค
Возьми, который спереди. Жди моей команды. Жди, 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 жди.
เสียงมันเอ็กโคเอ็กเสียงแตก
Три, один, давай.
ยิงยิงยิงดิ เอ้า ยิง เออ
Дверь правее. Дверь будет держаться.
แล้วทำไมมันไม่ออกทางโน้นวะ
Время, давай.
มันต้องออกทางนี้ด้วย
Вон там контрольная комната.
นี่ไงรถรถโดนยิง
Есть.
แม่งจะพังประตู เอาเอามือมาแล้ว โอ้โอ้
Дима, давай туда, открой ворота.
Момент неожиданности пропал.
Быстрее.
frame rate หล่น
Много произошло. Давай, пошли.
part นี้มันเป็นไรวะ frame rate ตก
Enemy forces confirmed on the ground.
นี่เจอใครก็ ยิง
Are they American?
นี่ฟันแม่งเลย
We don't know. We'll know shortly.
นี่ยิง โอ้ยโอ้โอ้โอ้ของแรง ของแรง อืม ยิงแม่งเลย อะไรมา ปาระเบิดไปก่อน <laughs> นั่งโดนเพื่อนด้วย เพื่อนไม่ยอมหลบโดนสะเก็ดระเบิด ดีไม่ตาย เป็นคนจริงๆตายห่าแล้ว แม่งยืนตะเท่ ไอ้นี่ลูกซอง โอ้โห เกือบตาย เฮ้ย โอ้โห ไหนวะ มึงเหรอ ทำไมปืนนี้มันลั่นไวจังวะ ใช่ K A E K วะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ผมนี่เงียบเลยฮะ <laughs> โอ้ย mission fail ต้องไปเริ่มตรงไหนเนี่ย แม่งเอ้ย เมื่อกี้ทั้งปืนบอมทั้งระเบิดเลยกู อุตส่าห์เล่นพยายามจะไม่ตายแล้วเนี่ย เอ้ย มา เอาจริงแล้วมา ไหน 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 หัวร้อนเกมมิ่งครับ อ่า กูจะล้างบางพวกมึงให้หมดเลย เอ้ย เอ้ย ไหน มาอีก มาอีก ชอบ เอ้า เออ มึงลงมาจากรถเนี่ย มึงลงมา ไม่ตายด้วย แม่มึงยิง ยังยังไม่ตาย โอ้ยเอ้ย ลูกซอง ลูกซอง อ่าฮะ อ้าว ใครต่อยกันตรงนี้ โอ้ย ยิงไอ้คนยิงปืนบอมก่อนเลยไหนวะ ขอลบก่อนนะฮะ มันอาจจะบรรจุกระสุนเสร็จแล้ว นั่นไง กูว่าแล้ว เต็มเต็มหน้าเลย โอ้ยเนาะ ทำไงกับมันดีวะเนี่ย ปืนมันยิงยากด้วยนะ เอ เค เนี่ยมันดีดไวมากผมยิงไม่โดนนะ แม่งแทนที่จะให้ปืนดีๆหน่อยแต่ว่าปืนนี้มันก็ดีนะแต่ว่าเฮ้ยลูกซอง เออ ไหนไหน ไหนวะยิงมาดิ เฮ้ยลบ อือหือ แม่งยิงระยะนี้ไม่โดนแน่ โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยอะไรแม่งนักหนาวะเนี่ย โอ้ เอ้าตายไงวะเนี่ยเอ้า <laughs> เอามาอีกมาอีกเอาแม่งอีก วิ่งฝ่าขึ้นไปแล้วกูไม่สนละ เอาเพื่อนหลบดิเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูตายเพื่อน โอ้ เอาไงมันดีวะ โอ้ย เอาไปแดกเอาไปแดก โอ้ยระเบิดระเบิด ตายยังวะตายกันแล้ว โอ้โหกว่าจะตายกันได้แม่ ต้องใช้แขนคานนะโอ้ยังมีมาอีกเหรอเนี่ย ยิงดิยิงดิมาแล้วมาแล้วรออะไรยิง โอ้ยโอ้ยนอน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  กระสุนหมดโอ้ยอะไรนักหนาวะด่านเนี้ยเนี่ยแม่งจะพากูตายกันอย่างเดียวเลย อือโอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวเออเออแม่งมันไส้ ไหน อืมอืม โอ้ยโอ้ยปืนมีเยอะนี่ว่ะ นี่มันกาดกันมันเลยนะไหนไหน เฮ้ย ยังมียังมี จะไปไหน จะไปไหนกัน นี่ เร็วเพื่อนเร็ว แม่งเปิดเพลงกันมันเลยเออ กำลังแดนเลยไหม ไหนวะ โอ้โห ห้องไหนวะเนี่ย แม่งเสียงเพลงลั่นเลย เรามาตรงนี้อะเราต้องแยกกับมัน โอ้โอ้โอ้ย เอ้าเฮ้ย เอ้าแล้วปืน มาอยู่ดีปืนกระเด็นไปนู่นเออนี่ไงแล้วได้อะไรมาอู้ได้บาเลต ได้บาเลตมาใช้หืมมันละมึงทีนี้ ไหน นี่นี่ นี่ ไหนวะ ยิงกูกันจังพวกมึงอ่ะ ทำไมต้องเล็งแต่กูฮะ อ๋อ ไหนวะไหนวะ เออเออ กล้องแบบนี้ชอบด้วย เออเออไปไหน เอาแม็กหมด sniper ไหนวะ ไหนมึงจะสู้กูเหรอ มึงจะสู้กูเหรอเฮ้ย ไหนเออไม่โดน นี่ sniper sniper ทำไมไม่โดนวะ โอ้ย ยังมีอีกไหม อ๋ออืม มึงจะสู้มึงจะสู้เหรอ อืม คิดจะสู้แบบ Barrett งั้นหรือ ไม่มีทาง <laughs> นี่ฮะเอา Barrett ลุยเลยกลัวอะไร เอ๊ะ หาปืนสู้ดีกว่าหมาเห่าอีกอะ ยิงกับ part ที่แล้วละเอ้ย นี่ ยังมียังมีมาอีกตรงนี้ เปลี่ยนแม็กก่อนนะ ยิงกันตรงไหนวะ โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิด เออเราต้องเร็วนะไม่งั้นตาย เอาอีกแล้ว เกิดพวกมึงนี่เยอะกันจริงเลยนะ ตายกันหมดแล้ววันตรงเนี้ย โหมันโยนมารัวๆ หมดแล้ววะ มันโยนกันระเบิดจากไหนมันนี่ไงนี่ไงนี่ไง เพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็วๆ อะไรโฟแบ็ก เอาเฮ้ย เราต้องอ้อมไปนะ นี่ตรงนี้มีกล่องกระสุนด้วยเก็บเก็บโอ้โหเต็มแม็ก นี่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  ยังยังไม่หมด
Where is the helicopter? On the way. Trouble with Russian jets.
เช็ด
Americans are closing in. I don't care. Notify me when it's five minutes out.
I don't care โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพียบ อ้อมได้ไหมอ้อมได้ฮะ นี่ นี่ไงนี่ไง นี่ เฮ้ยปืนน่าสนใจแต่ว่า <laughs> ไม่เก็บเดี๋ยวไปไป โอ้ยปืนบอมอีกแล้วกูละเกียดจริง นี่ยัดระเบิดแม่งเลยมันไส้เอาไป ตรุม เอามาตายกันหมดแล้วนะ นี่กระสุนให้เก็บไหมจ๊ะ กระสุนหากระสุน อุ้ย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 ตกใจ เอาระเบิด <laughs> แม่งร้องอุ้ยเลย
Дима, давай!
เอาไป โอ้โอ้โอ้เกือบเกือบโอ้โห ทำไมมันแรงกันจังว่าปืนพวกแม่งเนี่ย เอาให้ระเบิดเลยครับ ตึ้ม ตาย มึงยิงใครวะ
Second floor unit, report!
อ๋อ
Other units in the front wing!
ฮะ
Anyone left?
Давай вернемся туда, пока они полностью не там не закрепят.
ทางไหน เร็วเร็วเร็ว
Дима, лестница! Проверь наверху!
ขึ้นข้างบนก็ได้วะ เอ้ย โอ้ โอ้ยอุ้ยแล้วโหปืนบอมกันอีกแล้วอ่ะ เครียดเลย ไอ้สไนแม่งเลยตรงเนี้ยมองไม่เห็น นี่ นี่นี่ ตายหมดยัง นี่ โอ้ยโอ้ยกระตุก นี่ นี่ หมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังมีอีกโหเครื่องระเบิดด้วย อะไรอะไรอะไร
Все проверено. Площадка.
อืม
Kafarov is on the way to the helicopter. Hold them off and then fall back to the main gate.
ไปให้ลงเฮลิคอปเตอร์ มันอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์กันเหรอ
Как туда добраться?
План показывает дорогу внизу.
ถีบ แม่งแข็งแรงกันจังวะ โอ้ยมีปืนให้เก็บด้วยเอาปืนอะไรดี เอ็ม สองเจ็ด
Вниз, давай, давай, двигай.
เอ็มสองเจ็ด มันปืนอะไรวะเออเก็บมาก่อน น่าสนใจ อืมกล้องแบบนี้ด้วย ตรงนี้เรา ใช้สไนด์ดีกว่า
Where are they? They're upstairs.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ นี่ เพื่อนยิง มันมืดนะฮะมันมืด มันยิงกระทบกำแพงได้ปะวะ เอายิงมันดิเพื่อนเออไม่ตาย ไม่ตายกันเหรอ เอ้าเฮ้ย โอ้โหนึกว่าอะไรแม็กหมด มันมืดก็ต้องใช้กล้องเงี้ย เพื่อที่เราจะได้เห็นพวกมัน เพื่อนอย่าบัง เพื่อนมันบังกัน นี่ ตาย เลือดสาดเลย นี่ นี่
Set up a machine gun. Don't let them get to the helicopter.
แมชชีนกัน
Do you see them?
เพื่อนขึ้นทางข้างบนนะ เราจะไป ทางไหน
No, not yet. I heard it was three men. Raja, can't be. How could three men do this?
อะไรวะ
Там была дверь сзади. Дима, посмотри, можно ли их обойти.
อ๋อ ให้เราไปข้างล่าง โอ้ย กระตุก กระตุก โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมกระตุก อ๋อ อยู่ดีกระตุกแล้วฮะ เออ frame rate ตก โอ้ย อะไรวะ ใครยิงกูวะ ใครยิง เดี๋ยว ขอแอบก่อน ไหนวะ มึงเหรอ มึงเหรอ โอ้ หาแม่งส่องเลเซอร์กัน มองไม่เห็น อืม นี่ไง มึงนี่เอง นี่ นี่ เออ ส่องเลเซอร์กัน เออ ตกใจหมดแม่ง ตรงนี้มันเป้าซ้อมยิงอ่ะ แม่ เอาไอ้นี่ตาย ตายท่าสะเท่เลยมึง โอ้ย เออ เออ เอาไอ้ศพที่ตายเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ไปลองวิ่งตรงนี้ โอ้ เพื่อนไม่เข้ามาเลยอะ อ๋อ มันเข้ามากันไม่ได้เหรอ เออ เข้ามากันละ ถีบ เฮ้ย เออ ยิงก่อนเลย แม่งยิงเราก่อนนี่ว่ะ เฮ้ย เอาไงครับ โอ้ ต้องรอเพื่อนเปิด ไม่กล้า อ๋อ เพื่อนเปิดแล้วก็ไป แล้วก็ตาม โอ้โห ระเบิด โอ้ย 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 มึงเดินกันได้ไงวะเนี่ยระเบิด กูไปก่อนแล้ว อือ ไหน มันขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้ว เราต้องรีบไป ตามมัน อ้า มูฟี่ อย่า อย่า อย่าไป เออ เอ้ย กูขึ้นได้แล้ว ตามค่าไอ้นี่ใช่ไหม จัดไป อี เฮ้ย ขีบไม่ได้หรอก นี่ไง เอาเสียงหายเลย เออ ต่อย ทุบ อืม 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 โอ้โห เจ็บไหม เจ็บไหม โอ้โหย เอ้า ข้างบนเป็นกระจก ข้างล่างเป็นน้ำ โอ้โห ถือว่าโชคดีไว้นะ อืม อ่าอย่าไปไหนเออต่อย
Must be.
ท็อป
This key goes to a safe deposit
มันมีกุญแจอะไรเนี่ย
Take it. Take everything in it. I,
ไม่เอาด้วย
I don't have them! Do you understand? It's not me you want.
อะไร มันว่าเราต้องการอะไรเหรอ
It's not ah!
นี่ไง
It's Solomon! Listen,
โซโลมอน
I have information about Solomon. I know what he's planning. I know where the suitcases are going. Let's make a deal. My freedom for information. You let me go, I tell you everything.
อะไร ปล่อยมันเป็น อะไรอิสระเห
I tell you where Solomon is going.
รอ
I know what he's doing and where. Ah!
นี่ไงอิสระอิสระ
So you drive there, you and whoever's left, you, Cole, Montez.
อ่า
Now, if I'm in your shoes, I'd be thinking about my friends.
อะไรวะอยู่ดีก็ตัดมาฉาก
I'd be wondering what I could have done differently.
นี้เลยนะ
I might even be wishing it had happened to me and not them. So you get to Kafarov's villa, ahead of the main forces of Russians, ahead of everybody.
Not everybody.
Dima was there, wasn't he? And you made a decision. You made a fucking momentous decision about your life and your allegiance.
อยู่ดีก็ตัดมา ฉากนี้ งงเลย
About how much you're willing to do for your country.
You don't know anything about the decisions I had to make.
Tell us what it was then. Convince me.
อืม
We split up to search the villa. I was alone.
อ๋อแล้วก็เป็นไงอ๋อมาเป็นใครอีกเนี่ยเป็นเราใช่ไหมอ๋อแบ็คเบิร์นนะฮะนี่นะชื่อเราขึ้นอยู่ข้างๆฮะเรามาทำอะไรฮะมาคนเดียวด้วยวิ่งกันตรงนี้มาที่ศพไอ้นี่อ๋อ
Do not do anything stupid.
หึอะไรวะ อ๋อเฮ้ย
This piece of shit right there stole three nuclear devices from Russia and sold it to a man called Solomon.
ใครวะเนี่ย อ๋อโซโล มอน
Solomon's using the P L R. He has at least two targets, New York and Paris.
อืม มันจะ ระเบิดนิวยอร์กเห
He's using public transit to move the weapons.
รอแอนด์ปารีส
He's going to detonate the New York device at Times Square very soon.
มันมีข้อมูลที่ ว่ามันจะไปที่ว่าไอ้นั่นจะไประเบิดนิวยอร์กนะฮะ
This cannot happen. We can avert war between our nations. Just two of us. No politicians. No money changing hands. Just two soldiers speaking the truth.
อ๋อ
Help me.
มันให้ช่วย มัน
Help me to do this. That's it. I have to leave now. You don't shoot him. Millions will die.
เอาเฮ้ยใครวะยิงเอ้านั่นมันหัวหน้าเราอ้าวยิงหัวหน้าตัวเองเหรอแบ ล็กเบิร์น
Remember, do whatever you have to do to stop Solomon's plan.
อ้าว แม่งยิงหัวหน้าตัวเองนะ <laughs> ดำนั่นนะ ที่มันยืนบน เออแล้วก็จบไปอีก part หนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมเล่นต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวผมขอ ไปเปิดคลิปใน part แล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เออ bye bye ครับ <laughs> เดี๋ยวไปต่ออีก part หนึ่งนะ